อย่างที่ผมพูดมาโดยตลอดไม่ว่าคดีของผมเองที่อยู่บนในขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมก็ให้ความเคารพของกระบวนการยุติธรรม นะครับเรื่องของรายละเอียดอะไรผมก็ถ้าท่านผู้สื่อข่าวทุกคนทราบอยู่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าต้องให้เคารพในระบบตุลาการด้วย ของท่านทักษิณเองผมเชื่อว่าตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายจำเลยที่ต้องไปชี้แจงให้ชัดเจนนะครับก็ขอให้มันเข้ากระบวนการยุติธรรมและเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ คือเรื่องของอนาคตเนี่ยเราก็บอก can never say no อ่ะใช่ไหมครับจะเป็นเมื่อไหร่ปี2ปีอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ทราบแต่ถ้าเกิดถามผมอ่ะ ตั้งแต่ท่านออกมาตั้งแต่ผมเป็นนายกเนี่ยไม่เคยมีการพูดคุยว่าจะลงพื้นที่พร้อมกันเพราะผมเองผมก็ไม่ทราบ ว่าท่านมีความประสงค์อย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ดีจะไป เทอะทะเอาว่าท่านอยากจะลงพื้นที่กับผมมันก็ไม่ถูกนะครับ ผมเชื่อว่าไม่นะครับเพราะนี่เป็นคดีบุคคล นะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดถามว่ากระทบกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย ในแง่ของบุคคลก็อาจจะกระทบกับจิตใจของท่านหัวหน้าพรรคนะครับอันนี้ต้องไปถามกันเองนะครับแต่เชื่อว่าในแง่ของพรรคการเมือง ในแง่ของคุณทักษิณในแง่ของรัฐบาลนี่ผมว่าแยกแยะกันชัดเจนนะครับครับ